มาวันนี้เริ่มมีแดดแล้ว เดี๋ยวเรา ลองไปดูว่า เจ้าจักรยานมันจะสามารถที่จะใช้กระแสชาร์จเท่าไหร่นี่ตอนนี้ช่วงเช้าประมาณ เก้าโมงไปเลย นู่นเลย ตัวนี้มันจะโชว์ทั้งกระแสแล้วก็ power นะฮะแล้วก็แรงดัน มองเห็นหรือเปล่า มอง อ่า มันน่าจะเต็มแล้วล่ะเพราะว่าตัวนี้ขึ้น เต็มละเพราะว่า โวลต์ขึ้นห้าสิบเจ็ดแล้วนะฮะ ส่วนกระแส กระแสที่ชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะ คือมันเต็มไปแล้วเต็มเรียบร้อยแล้วนะฮะปกติแล้วถ้าบอกว่าแดด อยู่ประมาณนี้มันก็จะขึ้นอยู่ที่ สี่แอมป์ห้าแอมป์หกแอมป์ประมาณนั้นนะนะเพราะว่าตัวนี้มัน ทำได้ถึงสิบสองแอมป์แต่บอกว่าเป็น Open Circuit นะฮะแต่ว่า ก็ถ้าบอกว่าเราไม่ได้ Open นะเนาะมันก็อยู่ในวงจรก็คงออกมาประมาณสักเต็มที่คงประมาณแปด แอมป์ประมาณนั้นที่มันเพียงพอที่สำหรับชาร์จตัว แบตเตอรี่อยู่แล้วเนี่ยอันนี้หลายๆท่านถามว่าทำไม ไม่เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนต้องบอกว่าก็คือไม่อยากจะเพิ่มงบประมาณนั่นเองนะฮะ ก็คืออยากใช้ ชุดเดิมๆที่เอามาร่วมกันโดยที่ไม่เพิ่มงบอันนี้ถ้ามาต่อก็คือต่อกันเองได้ แล้วก็ มีเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ทำให้เป็นโครง แข็งแรงไปเลยนะฮะ ก็ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นงาน ดี ไอ วาย เนาะ ดี ไอ วาย แบบประยุกต์ที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายนะฮะก็คือแบบอยู่บ้านมีสว่านสักตัวหนึ่งกับไขควงอันหนึ่งเอาอยู่เลยนะฮะเพราะว่าสว่านจริงๆไม่ได้เจาะอะไร มาเจาะตัวเบรกเกอร์มากกว่านี่ ตัวนี้คือเบรกเกอร์ที่จะตัดตัดตัวแบตเตอรี่นะฮะตอนที่เราไม่ชาร์จแล้วเนี่ยเหมือนเราจอดไว้ในบ้านเนี่ย เราก็จะปิดเบรกเกอร์ลงเพราะว่าตัวนี้มันก็จะมีวงจรอย่างว่ามันข้างในมีวงจรที่ลองวัดดูเนี่ยมันน่าจะมี capacitor อยู่ข้างในอยู่แล้ว คือมันกิน กินกระแสหมุนเวียนอยู่ในนี้ทำให้มันกินแบตเตอรี่ไปด้วยนะฮะก็คือแบตเตอรี่มันก็จะหมดนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตัดวงจรของมันออกไปนะฮะตอนนี้ก็คือใส่ลูกมาลูกหนึ่งแล้วนี่คือของ ตัด ตัวแบตเตอรี่ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นตัวตัดของ Solar Cell นั่นเองนะฮะ คือถ้าบอกว่าเราจะไม่ชาร์จแล้วก็ เหมือนเพียงพอแล้วเนี่ยอย่างนี้พอแล้ว ก็ไม่ต้องการจะชาร์จแล้วก็ปิดได้เลยปิดลงได้เลย ก็ ไฟก็จะดับไปเลยเพราะตัว เอ็ม พี พี ที เนี่ยมันจะ ใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีแสงแดดเข้ามานะฮะมีกระแสจาก ตัว Solar Cell นะฮะถ้าเราปิดมันก็หยุดชาร์จนั่นเองแต่ตอนเนี้ย ได้แดดจนช่วงเช้าเนี่ย เต็มละแบบเดียวเพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะแบตเตอรี่มันเก่าละมันอาจจะแบบ มีความเสื่อมสภาพที่มันชาร์จเร็วมันก็จะ เต็มเร็ว ประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเราเอาไปใช้เมื่อกี้ผม นี่ผมขี่มา ตั้งแต่ทำมาก็คือไม่ได้ชาร์จอะไรจากนี้นะก็คือใช้จากแสงแดดล้วนๆนะประมาณนั้นนะ เปิดกลับมาก็ จะเริ่มมีไฟเห็นไหมมันหายไปนิดนึงนะฮะจากตอนแรกที่มันขึ้นห้าสิบเจ็ดมันเหลือห้าสิบหก นี่กระแสชาร์จขึ้นที่โอ้โห เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันขึ้นแป๊บนึงเท่าไหร่อ๋อ ศูนย์จุดหก แอมป์นะ ก็แสดงว่าแบตมันเต็มเรียบร้อยแล้วนะ มันไม่จำเป็นจะต้องชาร์จเยอะแต่ว่านี่เอาไปวิ่งกลางแดดเนี่ย ที่ลองวิ่งดูอะ ถ้าวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่หมด ถ้ามีแดดแบบนี้นะ ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่า ตัวแผงสองร้อยสี่สิบวัตต์เนี่ยเอาอยู่แล้ว จบวิ่งมากี่วันแล้วล่ะต้องบอกสองวันที่แล้วเนี่ยมันมีแต่ฝนไม่มี ไม่มีแดดเลยเนี่ยวันนี้เพิ่งจะมีแดดก็เลยมา มาชาร์จนิดนึงก็ที่ชาร์จช่วงเช้าก็ประมาณ เอ่อแปดโมงประมาณชั่วโมงเดียวเองนะตอนนี้ เนื่องจากกระแสของ Solar Cell มันก็ค่อนข้างที่จะกระแสเยอะเหมือนกันเยอะกว่าตัวตัว charger ของมันนะนะประมาณนั้นก็นี่คือเราใช้ชุดเดิมของเขาได้เลยนะฮะชุด charger ตัวเดิม ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงที่แบบฝนตกอะไรมากมายจริงๆแล้วแบตมันลดเยอะๆเราก็ ใช้ charger ตัวเดิมได้นะก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแค่เอามาต่อร่วม เพื่อให้มันทำงานได้นานขึ้นมากขึ้นไม่อย่างนี้ไม่มีวันหมดนะฮะต้องบอกว่างั้น ไม่มีวันหมดจริงๆมาลองขี่ดูก็ได้อีกรอบหนึ่ง อ่า แรง เสียงแรงมาก ยิ่งมีแดดมันก็ ใช้งานไปด้วยเราก็จะขี่ไปถึง ไกลขนาดไหนก็ได้คือ ปกติแล้วอย่างที่บอกนะแบตเตอรี่มันก็จะวิ่งได้ประมาณ ไม่เกินสามสิบ สี่สิบโลแล้วไม่ไม่ถึงสี่สิบโลหรอกเพราะว่าแบตเสื่อมแล้ว แต่ก็อาจจะถ้าบอกว่าเราจะใช้ทางไกลจริงๆก็ อาจจะต้องดูแลเรื่องกระแสเรื่องอะไรนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัว เอ็ม พี พี ที นี่ผมก็ยังไม่เคยที่จะใช้มันจนขนาดที่แบบว่า ไปไกลๆมากๆนะฮะเพราะแบตเตอรี่มัน จะถูกชาร์จแล้วก็ถูกคายอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะต้องมาคอยสังเกตการณ์นิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นกระแสที่ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะประมาณหกแอมป์เจ็ดแอมป์แต่ก็เพียงพอที่สำหรับจะเกิด spark ลุกไหม้ได้เหมือนกันนะฮะเกิดความร้อนอะไรประมาณนั้น ก็ได้เหมือนกันนะฮะก็ต้องระวังนิดหนึ่งถ้าจะเช็ค พวกแรงดันเช็คกระแสบ่อยๆก็ ดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะขี่ออกไปแล้วขึ้นเนินให้ดูแล้วกันนี่ก็คือ อย่างที่ผมมาขี่โชว์ให้ดูเนี่ยมัน ไม่ได้ไม่ได้มีการชาร์จ จากอะไรแล้วนะมันชาร์จจากแบตเตอรี่ จาก Solar Cell เท่านั้นนะฮะโดยตรงหมดเลย ตอนนี้ที่สั่งกระจกอยู่นะฮะเดี๋ยวมีกระจกเพราะว่าไอ้รถคันนี้ผมมันไม่มีกระจกมันจะมองไม่เห็นด้านด้านเวลาเราเลี้ยวเพราะว่า Solar Cell มันบังข้างหลังเรานิดนึงถ้าเราหันไปมันก็ติด Solar Cell แต่ว่าต้องจอดก่อนเพื่อความปลอดภัย อ่ะโอเค ขึ้นเนินให้ดู เห็นไหมแรงที่เราชาร์จได้เหมือนกับ ที่เราได้จาก ชุดชาร์จไม่มีปัญหา รู้สึกว่าจะแรงกว่าด้วยซ้ำ อ่ะการทดสอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะวัดความเร็วกันนะที่มันทำได้ว่าแรงมันตกหรือเปล่านะสำหรับการใช้แผง Solar Cell นะ ด้วยไอ้ตัวนี้แหละแอป จี พี เอส นะฮะจับความเร็วมาเดี๋ยวไปดูกันว่า มันทำความเร็วได้เท่าไหร่นะฮะ ตั้งหลักกันนะ บอกว่าผมว่าหนัก ร้อยกิโลนะ มา อึ๊บ สรุปอ่าจักรยานไฟฟ้า ตัวนี้ใช้แผง Solar Cell ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ เหลือเฟือนะฮะตอนนี้ผมจะไม่ชาร์จแล้วก็ได้เพราะว่าเนื่องจากมันเต็มแล้ว อุปกรณ์ที่ใส่แล้วจริงๆนี้เป็นบทสรุปก็แล้วกันที่ใช้ ก็คือโครง โครงตัวนี้ โครงของที่ว่าเขาใส่ติดจักรยานไฟฟ้านะบังแดดพวกอะไรเข้าไปสองร้อยกว่าบาทอันเนี้ย โครง แต่ว่าก็มีการเสริมด้วยการเอาเหล็กมาใส่ทั้งหลังเพื่อจะให้มันสูงขึ้นแล้วก็ ทำให้มันแข็งแรงขึ้นนิดหนึ่งนะเวลานั้นจะไม่ย้วย อ่าอันนี้ขี่ไปไหนโดนลมก็จะไม่ไม่ล้มแล้ว เนื่องจาก Solar Cell มันเป็นเฟล็กด้วยมันก็จะ ช่วยได้ส่วนหนึ่งแหละมันทำให้แบบมันกรอบมันแข็งแรงขึ้นไปด้วยในตัวนะถึงตรงนี้มันจะเป็นพลาสติก แข็งๆก็โอเคได้ไม่มีปัญหานะฮะ นี่เราจะยึดกับตัว จริงๆแล้วเขาให้ยึดกับที่เป็นกระจกรถเนาะแต่นี่รถผมเนี่ยมันไม่มีกระจก ก็เลยใส่กับตัวเบรกไปนะฮะก็คือน็อตยาวมาใส่ตรงนี้ ก็มีแค่น็อตที่เอามาใส่นะน็อตมีอยู่บ้านอยู่แล้ว เพราะนี่เป็นชุดของโครงเขานะที่มา แล้วก็ ตัว Solar Cell อาสรุปให้ดูอีกรอบแล้วกัน แผงสองร้อยสี่สิบวัตต์ที่เป็น flex นี่มันราคาตอนนี้มันลดราคาลงอีกแล้วขณะผมสั่งไปแล้ว ตอนที่มาก็คือรวมค่าส่งประมาณ พันหกร้อย อ่ะ พันหกร้อยห้าสิบ กว่าบาท ตอนนี้มันเหลือ พันสามร้อย อ่ะ เออลงไปสามร้อยเลยอ่ะหลังจากที่เราสั่งไว้ประมาณ สามสี่ วันนะฮะ แล้วก็ อ่าตัวนี้ พันหกร้อย เนาะรวมค่าส่งไปเลย ไม่ได้ขายนะแต่ว่าบอกราคาที่ซื้อมา พันหกร้อย ส่วน เอ็ม พี พี ที อันนี้สั่งมาจากจีนนะฮะมันเป็น เอ็ม พี พี ที Booster นะฮะมันเขียนว่า เอ็ม พี พี ที Solar Controller Digital Tube Display นะฮะมันก็จะแสดง โวลต์ แสดงกระแสแล้วก็ power ด้วยนะทุกอย่าง ตอนนี้ ที่ที่ชาร์จอยู่ก็ยังเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดหก แอมป์นะเพราะว่ามันเต็มแล้วแบตมันเต็มแล้ว ส่วนชุดอื่นแบตเตอรี่อะไรก็พ่วงกับแบตเตอรี่เดิมอ่าสายนี้คือสายชุดแบตเตอรี่เดิมแล้วก็ เข้าเบรกเกอร์นะฮะเบรกเกอร์ที่ตัดตัดวงจรเวลาที่เราจะจอดทิ้งไว้มันตัวนี้ เอ็ม พี พี ที มันจะได้ไม่กินกระแสของแบตเตอรี่ออกไปนั่นเองนะฮะ ในกรณีที่เราไม่อยากจะชาร์จละเต็มละเบื่อ เบื่อแสงแดดปิดเอาไว้นะฮะก็ดีนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเรื่องตัว เอ็ม พี พี ที เท่าไหร่ว่ามันจะตัดให้เรา ระดับไหนนะฮะ ก็ ถ้าเต็มแล้วก็ปิดเลยดีกว่านะฮะไม่ต้องชาร์จเนื่องจากมันมีแดดปั๊บมันก็ทำงานแล้วแน่นอนตัวนี้คือมันเต็ม เห็นไหมหน้าจอมองเห็นปะ เต็มนะฮะแบตเตอรี่เต็มอยู่ตลอด ตัวแรงดันที่เขา adjust ได้ตัวนี้ เนื่องจากมันเป็น booster เนาะเพราะว่า แรงดันจากแผง Solar Cell เนี่ยมันจะมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบจุดแปดจุดเก้า หรือว่า ยี่สิบเอ็ด ประมาณนั้นถ้าโดนแดดหนักๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะฮะมันก็จะ ไม่เพียงพอกับการที่เราจะเอามาชาร์จ แบตเตอรี่ของ ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ที่ใช้อยู่เป็นชุดเดิมของมัน ยี่สิบแปด โวลต์อ่า ยี่สิบ เอ เอช นะฮะที่เขาพ่วงกันเป็น อนุกรมอะเนาะประมาณนั้นมันก็เลยเป็น สี่สิบแปด โวลต์ลูกละ สิบสอง โวลต์นะฮะ ทำให้ตัวเนี้ยที่เราใช้งาน เอ็ม พี พี ที มันต้องเป็น booster ให้มันเป็น สี่สิบแปด โวลต์แต่การชาร์จจริงๆแล้ว เขามี ค่าของการชาร์จอยู่นี้เรา พูดถึงแรงดันหารด้วยกระแส power นะประมาณนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้นนะ แรงดันกระแสและ power มันต้องสัมพันธ์กัน ตอนนี้ ถ้าบอกว่ามันตัว Solar Cell ผลิตกระแสอะไรได้เท่าไหร่มันจะ กำหนดไปเองนะสำหรับการชาร์จตัวนี้ผมตั้งการชาร์จเอาไว้ที่ ห้าสิบเจ็ด นะฮะ ห้าสิบเจ็ด โวลต์ ก็คือ ห้าสิบเจ็ด โวลต์ คือเต็มนะฮะสูงสุดประมาณนั้นของแบตเตอรี่ตัวนี้นะตอนนี้มันขึ้นอยู่ ห้าสิบสอง เนื่องจากเราอยู่ในแดด ครึ่งหนึ่งแล้วก็อยู่ในร่มครึ่งหนึ่งนะฮะประมาณนั้น ถ้าไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันขึ้น ห้าสิบเจ็ด ละเพราะว่ามันไม่ชาร์จละแบตเตอรี่มันเต็มแล้วนะครับชาร์จไว้ ไปจอดตากแดดไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะแดดมันแรงอยู่วันนี้ เห็นไหมไม่มีปัญหา ตัวนี้ ห้าร้อย กว่าบาทนะตัวนี้ เอ็ม พี พี ที เป็น booster นะ booster controller นะฮะก็คือจะขยายแรงดันเพิ่มขึ้นมา มันก็จะไปคำนวณระหว่างแรงดันกระแส power นั่นเองนะฮะ ตัวอีกลูกหนึ่งก็คือเป็นธรรมดา ลูก เบรกเกอร์ธรรมดานะฮะเหมือนกันกับตัวฝั่งนี้สองฝั่งเหมือนกันลูกเบรกเกอร์เหมือนกัน ใช้ประมาณสัก สี่สิบ แอมป์ก็พอแต่นี้ผมเอามา หกสิบสาม แอมป์เหลือๆนะฮะ ตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไร ตรงนี้มันเป็นที่เหยียบผมทำแปลงเองอยู่แล้ว เอาไว้เหยียบนะฮะไว้เหยียบมากกว่าที่จะใช้บิด ใช้บิดคันเร่ง ประมาณนั้น ส่วนถ้าบอกว่าเราใช้งานจริงๆ ตัวสวิตช์อะไรมันก็ยังเหมือนเดิมหมดนะ ทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้ ไปทำอะไรกับวงจรของจักรยานไฟฟ้าเลย ก็แค่ทำชุดชาร์จเพิ่มเข้าไปให้มัน ช่วยในการใช้งานนั่นเองนะ กระแสเพียงพออยู่แล้วสำหรับหนึ่งแผงตรงนี้นี่ถ้าบอกเราใช้งานแล้วก็ กดคันเร่งได้เลย อ่าถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนความเร็ว อ่าเป็นสูง อ่าเสียงความเร็วก็จะสูงขึ้น แต่จริงๆพอผมเนี่ยน้ำหนักมันสูงเนี่ยมันก็จะไม่ได้เร็วเท่านี้หรอกนะตอนนี้มันวิ่งตัวเปล่าประมาณนั้น แล้วก็ ใช้เหยียบคันเร่งเอา นี่เป็นตัว สวิตช์ถีบจักรนะเนี่ยสวิตช์สวิตช์จักรไฟฟ้าที่มาใส่เนี่ย ก็แล้วแต่นะแต่ใครจะใช้บิดเหมือนเดิมก็ได้นะผมขี้เกียจบิด เอาไว้ใช้เหยียบเอามือนึงจะได้ไปทำอย่างอื่นได้ <laughs> ประมาณนั้น โอเค คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆได้นะ ในการเอามาประยุกต์ใช้งานสำหรับ Solar Cell ที่ไม่มีวัน จักรยานไฟฟ้าที่ไม่ต้องชาร์จอีกแล้วก็คือชาร์จด้วย Solar Cell นี่แหละแบตหมดแต่ อย่างที่บอกนะถ้าเกิดมันเต็มแล้วผมไม่มั่นใจว่าตัว พี เอ็ม พี พี ที เนี่ย รุ่นนี้ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยมันจะตัดให้เราในระดับไหน ถ้า เต็มแล้วก็อย่าปล่อยทิ้งไว้ก็แล้วกันนะฮะคืออย่าเปิดทิ้งไว้จนมัน ถ้าแบตเก่าๆเนี่ยมันอาจจะเสื่อมแล้วมันจะบวม อาจจะ ไฟลุกได้ประมาณนั้นนะอันนี้ข้อควรระวัง ตอนนี้ผมชาร์จเต็มแล้วผมก็จะปิดทุกอย่างปิด เบรกเกอร์ทุกอย่างสองตัวนั้น แล้วก็เอาไปจอดในบ้านเหมือนเดิม นะไม่มีปัญหามันก็จะไม่หมดอยู่อย่างเงี้ยเวลาออกมาเราเจอแดดปั๊บ เราก็เอาไปวิ่ง มันก็วิ่งได้เลย รถวิ่งเยอะพอสมควรตรงนี้ เบรกผมว่าโคตรดัง ผมจะขี่มาใกล้ มาถึงแล้ว